ใครกำลังเก็บคำศัพท์ภาษาเกาหลี คลิปนี้มี 100 คำบอกสภาพที่ใช้ตลอดใช้ทุกวันออกสอบด้วยมาฝากค่ะ ต้องจดนะ เริ่มเรียนภาษาเกาหลีแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงกับ KHEM KOREA นะคะ 여러분 안녕하세요 KHEM KOREA입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะเข็มค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้เข็มมี100คำ 형용사 หรือคำกริยาบอกสภาพมาฝากนะ เตรียมสมุดจดนะเธอเพราะยังไงก็ต้องใช้ รอบนี้เข็มผันเป็นรูปโยมาให้แล้วนะ แล้วก็เวลาทุกคนเอาไปใช้นะคะ ถือว่าเป็นแบบสุภาพ รูปโยคือแบบสุภาพเอาไปใช้ได้เลย โอเคคำแรก 커요 커요 ใหญ่ ขนาดใหญ่ไซส์ใหญ่ได้หมดเลยนะ ถัดมา 작아요 작아요 เล็ก หลายคนจะสลับกันคำว่าเล็กกับน้อยนะ เดี๋ยวจะมีคำว่าน้อยออกมาคำว่าเล็กคือตัวเล็กไซส์เล็ก ขนาดเล็ก พื้นที่เล็กได้หมดเลยนะคะ 작아요 ถัดมาค่ะ 많아요 많아요 ออกเสียงว่า 많아요 เพราะว่าตัวฮีอึดไม่ออกเสียงนะ เลยเป็นแค่ 많아요 많아요 มีเยอะ มีมาก พูดถึงปริมาณจำนวน เวลาก็ได้เวลาเยอะได้เหมือนกัน 많아요 많아요 คำถัดมาค่ะ 적어요 적어요 แปลว่าน้อย ดูนะเป็นสระอ 적어요 น้อย 작아요 เล็ก โอเคไหมสองคำนี้คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะ 적어요 น้อย ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยพี่หนูมีเวลาน้อยมากเลยวันนี้ 적어요 พี่หนูแบบมีของน้อยมากส้มเหลือน้อยมากวันนี้ 적어요 โอเคนะ 적어요 적어요 นอกจากแปลว่าน้อยแล้วแปลว่าจดก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราบอกว่ามันน้อยเขาเป็นการบอกสภาพนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่า 적어요 ที่แปลว่าจดจะเป็นคำกริยาบอกการกระทำและดังนั้นคนละหมวดกัน ถัดมา 높아요 สูง 높아요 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 สูงตึกสูงอาคารสูง ถ้าคนตัวสูงจะใช้คำอื่น ไม่ได้ใช้คำนี้ค่ะ ถัดมา 높아요 ก็ต้องมี 낮아요 낮아요 แปลว่าต่ำได้ แปลว่าเตี้ยได้ ตึกเตี้ยๆค่ะพี่ เก้าอี้เตี้ยๆค่ะน้องคนนี้ยังไม่สูงมากยังตัวเตี้ยๆต่ำๆหน่อยก็ได้ความเป็นไปได้ต่ำค่ะ ใช้คำว่า 낮아요 ได้เหมือนกัน ถัดมา 길어요 길어요 ยาว ผมยาว ถนนยาว เส้นทางยาวไกลได้หมด 길어요 짧아요 สั้น 짧아요 มีขนาดสั้นใช่ไหม ผมสั้น 짧아요 ได้ค่ะ กระโปรงสั้น กางเกงสั้น 짧아요 ได้ค่ะ ถัดมา 빨라요 빨라요 เร็ว 빨라요 เช่นอ๋อ 시간이 빨라요 เวลามันเร็วมาก 차가 엄청 빨라요 โอ้รถมันเร็วมากเลยแบบนี้นะคะ 빨라요 ถัดมา 느려요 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 และยอหรือลิยอก็ได้ขอสั้นๆ 느려요 느려요 ช้าๆ เนิบๆ 좋아요 좋아요 ดีค่ะ ออกเสียงว่าโชอาโยได้เลยนะ ไม่ใช่โชฮาโยนะคะ เพราะว่าตัวฮีอึดเขาไม่ออกเสียงใช่ไหมเลยออกเสียงเป็นโชอาโยโชอาโยแปลว่าดี เดิมๆเขานะแปลว่าดี แต่บางครั้งเนี่ยชาวเกาหลีเอามาใช้แทนคำว่าชอบ เช่น저는 커피가 좋아요 ฉันชอบกาแฟก็ได้เหมือนกัน อยู่ที่บางกรณี แต่ถ้าจะบอกว่าสิ่งนั้นดี สิ่งนี้ดี เพื่อนเป็นคนดีใช้คำว่า친구가 좋아요 ได้เลยเขาเป็นคนดีค่ะ사람이 이 사람은 좋은 사람이에요 เป็นคนดีแบบนี้ได้เลยค่ะถัดมา 나빠요 เลวไปทางเลวเลยไม่ใช่ไม่ดีนะเลวเลยค่ะ 나빠요 나빠요 더워요 더워요 ร้อน อากาศร้อน จะใช้กับอากาศนะ อากาศร้อน ฤดูร้อนแบบนี้นะคะ ลมมันร้อนแบบนี้ ถัดมา 추워요 หนาว ใช้กับอากาศเหมือนกัน อากาศหนาวมากเลยค่ะ ลมหนาวมากเลยค่ะ อะไรมันหนาวอ่ะ ใช้กับคำว่าหนาวได้ 추워요 추워요 ถัดมา 어려워요 어려워요 มีความยาก มีความซับซ้อน 어려워요 อระยอนะระยอหรือลียอก็ได้แต่ขอสั้น 어려워요 โอเค 쉬워요 จริงๆเขาเขียนว่าชุยใช่ไหมชุยแต่ชาวเกาหลีเนี่ยเขาออกง่ายๆเป็นชีก็พอค่ะ 쉬워요 쉬워요 เขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อแปลว่าง่าย แต่เวลาเขียนต้องใช้ชุยนะชุย 쉬워요 쉬워요 ง่ายค่ะ อ๋อ 비싸요 이 가방은 엄청 비싸요 มันแพง แพงมาก 비싸요 คำถัดมา 싸요 ถูกเห็นไหม 싸요 ถูก 비싸요 แปลว่าแพง คำว่า p อันเนี้ยใส่เข้ามาให้ความหมายว่าไม่ถูก แปลว่ามันแพงใช่ปะก็เลยมาคู่กัน 싸요 비싸요 คู่กัน 무거워요 무거워요 หนัก มีน้ำหนัก มีความหนัก มีความ อุ้ยทำไมพี่กระเป๋าพี่มันหนักทั้งเลยวะ 가방이 무거워요 무거워요 แปลว่าหนักนั่นเองค่ะ ถัดมา 가벼워요 그렇게 무겁지 않아요? เบามาก 가벼워요 กระเป๋าเบา ตัวเบา ใจเบาก็ได้ 가벼워요 หรือถ้าสมมติเราใช้กับคำว่าปาก 입이 가벼워요 จะแปลว่าปากเบาที่ให้ความหมายว่าปากพร่อย นี่เป็นสำนวนแปลตรงตัวไม่ได้ เธอสามารถเรียนแล้วเก็บไปได้เรื่อยๆ ดังนั้น 가벼워요 ในเคสนี้นะ เอาคำเขาก่อนแปลว่าเบาๆค่ะ 아름다워요 아름다워요 คำข้างล่างคือ 예뻐요 มาคู่กัน ทีนี้ 아름다워요 นอกจากคำว่าสวย แปลว่างดงาม อ่อนช้อย ตระการตา อุ้ยธรรมชาติ งดงามจังเลยสวยงามได้นะคะ 아름다워요 경치가 너무 아름다워요 ได้หมดเลย ทีนี้คำข้างล่าง 예뻐요 ใช้ชมวิวว่าสวยได้ไหม ได้ ชมผู้คนว่าสวยได้ไหม ได้ ได้เหมือนกัน ใช้สลับกันได้นะ แต่คำว่า 아름다워요 ความหมายจะกว้างมากขึ้น ลึกมากขึ้นนะคะ ถัดมา 귀여워요 น่ารักนี่มันกินนี่ <laughs> เสียงสองเพื่ออะไร 귀여워요 เขียนไหมเป็นสระอูวีเหมือนกัน 귀여워요 ใช่ไหมคะ เวลาเขียนเนาะ ทีนี้เวลาพูดถ้าฟังดีๆชาวเกาหลีจะพูดแค่ 너무 귀여워 귀여워 ไปเลย 귀여워 ถามว่าพี่ขาถ้าเราพูดคำว่า 귀여워 ไปเลยแล้วเขาฟังรู้เรื่องไหม รู้เรื่อง 귀여워요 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 ก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะคะ 귀여워요 ถัดมา 행복해요 เชื่อมเสียง 행복해 เค 행복해요 행복해요 มีความสุขค่ะ ปิติค่ะ ยินดีค่ะ 행복해요 เศร้าล่ะ 슬퍼요 슬퍼요 รู้สึกเศร้า หมองเศร้า 슬퍼요 คำตรงข้ามเนาะถัดมา 맛있어요 맛있어요 มัดคือรสชาติใช่ไหมคะ 있어요 คือมีรสชาติรวมกันกลมๆ 맛있어요 อร่อยคำถัดมาล่ะ 맛없어요 맛없어요 ไม่มีรสชาติไม่อร่อยไม่ต้องไปกินนะคะ 맛없어요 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 ถัดมา 재미있어요 คำว่า 재미 แปลว่าความสนุกสนานร่าเริงใช่ไหมคะ 있어요 แปลว่ามี 재미있어요 ก็คือมีความสนุกสนานมีความร่าเริงก็คือสนุกทีนี้คำถัดมา 재미없어요 ก็คือไม่สนุกกับพี่เห็นไหม 있어요 없어요 คู่กันคำตรงข้ามกันอยู่แล้วเนาะไม่มีความสนุกสนานเลยก็คือไม่สนุกกับพี่ 재미없어요 คำถัดมาบ้าง 바빠요 바빠요 ยุ่งแบบไม่ใช่แบบเอ๊ะแกอย่ามายุ่งกับฉันไม่ใช่นะเป็นแบบงานยุ่งเรียนยุ่งทำการบ้านยุ่งมากแบบนี้นะคะ 바빠요 바빠요 다음 피곤해요 피곤해요 จะเป็นการเหนื่อยล้าเหนื่อยใจเหนื่อยร่างกายมีความเหนื่อยล้าเหนื่อยอ่อนไม่มีแรงแล้ว 피곤해요 ถัดมาสิ 건강해요 แข็งแรงได้สุขภาพดีได้ค่ะ 건강해요 ให้ความหมายหลายอันแข็งแรงก็ได้สุขภาพดีก็ได้ฉันบอกว่า 저는 건강해요 ฉันสุขภาพดีฉันแข็งแรงสุขภาพเนาะขอไข่ฉันแข็งแรงฉันสุขภาพดีถ้าเป็น아빠가 건강해요 คุณพ่อสุขภาพดีคุณพ่อแข็งแรงได้เหมือนกัน ถัดมา 깨끗해요 เชื่อมเสียงนะ 깨끗해เทเท 깨끗해요 깨끗해요 สะอาดเกลี้ยงไปหมดเลยเรียบร้อยสะอาดมากถัดมา 더러워요 ตรงข้ามเนาะสะอาดแล้วต้องเป็นสกปรก 더러워요 더러워 더러워 นี่แหละเนี่ยมาจากคำว่า 더러워요 더러워요 สกปรกค่ะมันมีหลายคำ 밝아요 สว่างมากดูสิพระอาทิตย์สว่างมาก 밝아요 ตัวเกียวในตัวสะกด2ตัวใช่ไหมตัวข้างหลังอะค่ะเชื่อมเสียงมาข้างหลัง 밝아요 밝아요 สว่างถัดมา 어두워요 어두워요 มืดตื้อๆเลยบ้านเราใช้ตื้อๆคนเกาหลีถามว่าตื้อๆคืออะไรอธิบายไม่ได้ <laughs> มืดสนิทอะมืดตื้อๆไงก็สนิทใช่ไหมมืดเลยนะคะ 어두워요 ถัดมา 시끄러워요 시끄러워요 นะคะแปลว่าเอะอะ เสียงดังโวกเวกโวยวายหนวกหูก็ได้ถ้าสมมติเราดูซีรีส์เลยเขาจะพูดคำว่า너무 시끄러 시끄러 มาจากคำว่า 시끄러워요 แต่เขาพูดแค่ 시끄러 3คำเพราะว่าหนวกหูแล้ว너무 시끄러 시끄럽게 하지 마 แบบนี้นะคะอย่าเอะอะเสียงดังโวยวายหนวกหูพูดเบาๆหน่อยนะคะคำถัดมา 조용해요 조용해요 เงียบเงียบเงียบสนิท ไม่มีเสียงเบามาก 조용해요 조용해요 ตรงข้ามกัน ถัดมา 배고파요 배고파요 หิวข้าวต้องการก็ได้ หิวข้าวอยากกินหิวข้าวนะคะมีอะไรไหมหิวขนมก็ได้นะคะถัดมา 배불러요 배불러요 เต็มท้องแล้วอิ่มแล้ว 배불러요 อันนี้คือศัพท์ตรงๆนะเป็นการบอกว่าฉันอิ่มฉันหิวแบบนี้นะ ถัดไปค่ะ 화나요 화나요 คำว่าฮวาถ้าเราเจอถ้าเราสังเกตนะคำว่าฮวาจะมักจะไปอยู่กับคำที่มันเกี่ยวกับไฟเช่นภูเขาไฟ ป้องกันไฟรถดับเพลิงเพลิงไหม้ที่มันเกี่ยวกับไฟเนาะฮวานาโยจะให้ความหมายว่ามันเกิดความร้อนขึ้นมันเกิดความโมโหขึ้นลองสังเกตตัวเองเวลาโมโหอุ้ยหน้าแดงขึ้นมาอย่างแบบร้อนมากหัวร้อนแบบนี้ใช่ไหมคะฮวานาโยโมโหนั่นเอง ถัดไปสิคีปอยคีปอยแปลว่าดีใจโอ้너무 기뻐요 만나서 기뻐요 만나서 기뻐요 ดีใจคนให้ของขวัญก็기뻐요ใช่ไหมคะ ถัดไป무서워요 무서워요กลัว ดูหนังผีแล้วกลัว สมมติใครกลัวความสูงเนาะขึ้นไปบันไดสูงๆชันๆกลัว무서워요ได้เลย ถัดไป안전해요 안전해요แปลว่าปลอดภัย safe ค่ะ ไม่ต้องกลัวเธอปลอดภัยเดินอยู่ในล็อกที่มันมีบันไดกั้นถึงแม้ว่าเราจะขึ้นที่สูงแต่ว่ามันมีบันไดกั้นปลอดภัยหรือเราขับรถก็คาด belt ปลอดภัย안전해요 다음 위험해요 위험해요อันตรายตรงข้ามกัน이거 너무 위험하는데โหทำไมอันตรายจังวะ หรือถ้าสมมติเราแบบจะทำงานอยู่แล้วเราเถียงกับเจ้านายแล้วเกือบด่าแล้ว이거 위험하다 위험해요อันนี้อันตรายเนี่ยอันตรายยังไงคะไม่ได้หมายถึงทางเชิงร่างกายอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าสถานการณ์เกือบอันตรายแล้วเราเกือบจะพูดอะไรไม่ดีออกไปแล้ว진짜 위험하다 อันตรายมากเลยถัดไป 달아요 달아요มีรสชาติหวานรู้สึกหวาน 과자가 달아요ขนมหวานมีรสชาติหวานเนาะ포도가 달아요อุ้ยองุ่นหวานมากเลยได้เหมือนกัน ถัดไป짜요 짜요แปลว่าอะไรเค็มใครชอบกินติดเค็มอุ้ยเค็ม이것도 짜요 국이 짜요อันนี้ น้ำซุปเค็มมาก라면이 엄청 짜요บะหมี่เค็มมากเลยคุณพี่กินไปได้ไงเค็มๆนะคะ คนใดบอกว่าถ้าเค็มให้เติม จะกินกับข้าว จริงอันนี้งงมากทำไมกินอะไรต้องกินกับข้าวเนาะถัดไป셔요 셔요แปลว่าเปรี้ยวใช่ไหมเปรี้ยวค่ะ ถัดไปสิ두꺼워요มีความหนาแมวนอนตัวหนามากหนาขึ้นมาจากพื้นประมาณ20นิ้วอะตัวหนามาก두꺼워요 두꺼워요หนา ตรงข้ามกับคำว่าหนาก็คือบาง얇아요 얇아요ตัวสะกด2ตัวเนาะตัวข้างหลังเชื่อมขึ้นไปนะคะ얇아요 얇아요 그죠? 얇아요บาง ถัดมา넓어요 넓어요มีความกว้างมากออฟฟิศกว้างมากตึกกว้างมากอาคารกว้างมาก넓어요 넓어요 그죠? 다음 좁아요 좁아요แคบถ้าเราบอกว่า마음 속이 좁아요แปลว่า속แปลว่าด้านใน좁아요แปลว่าแคบได้ความหมายว่าภายในแคบก็คือเราใจแคบมีความใจแคบ저 사람이 속이 좁아 저 사람이 เมามาเป็นคนเมาเก่ง저 사람이 속이 엄청 좁아 속이 좁은 사람이야เป็นคนใจแคบมากแบบนี้นะคะเขาใช้คำว่า속แทนคำว่าจิตใจ ลักษณะนิสัยใจคอนั่นเองค่ะ 속이 좁아요 แคบเดียวกันถ้ามา 멀어요 멀어요 แปลว่าไกล ระยะทางไกล เส้นทางไกล หรืออีกอันนึงนะคะที่ชาวเกาหลีใช้บ่อยคือเขาชอบพูดว่าสมมติมีใครชมว่าอุ้ยเก่งจังเลยอะไรเงี้ยแล้วเราบอกว่า아직 멀어요แปลว่ายังอีกไกลเลยค่ะไกลคืออะไรไกลยังที่จะเก่งอ่ะหนทางที่จะไปยังต้องเรียนรู้อีกเยอะกว่าหนูจะเก่งเท่าคนนั้นคนนี้เนี่ยหนูต้องใช้เวลาอีกเยอะเลยยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยค่ะ아직 멀어요แปลว่าอุ้ยยังอีกไกลเลยค่ะเป็นคำถ่อมตัวถ่อมตัวถามว่าตัวเองเก่งไหมเก่งก็เก่งแหละ <laughs> แต่ใช้คำถ่อมตัวได้นะคะถัดมา 가까워요 가까워요แปลว่าอยู่ใกล้กัน บ้านอยู่ใกล้พื้นที่อยู่ใกล้หรือพูดถึงความสัมพันธ์ที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมก็ได้เช่นแบบเราอะ가까운 사이แปลว่าความสัมพันธ์ที่สนิทสนมความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดได้เหมือนกันนะคะได้เหมือนกันถัดไป뜨거워요 뜨거워요คำนี้ใช้กับของร้อนไม่ใช่อากาศนะเช่นแก้วน้ำร้อนแก้วกาแฟร้อนอย่าเพิ่งจับน้ำหม้อมันร้อนอ่ะตึกก่อเคยได้ยินไหมเวลาใน เวลาเขาดูเลยนะอย่าดึงโบราโกยเยหนึ่งรายการวาไรตี้เวลาไอดอลจับอ่ะตึกก่ออ่ะตึกก่อนั่นแหละมาจากคำว่าตึกก่อวอยแปลว่าสิ่งนี้มันร้อน ของร้อนแก้วชาร้อนหม้อร้อนถ้วยร้อนตึกก่ออาหารร้อนแบบนี้นะ อย่าใช้สลับกับอากาศนะคะคำว่าทอวอยคืออากาศร้อน ถัดมาชากาวอยแปลว่าเย็น ยังไงดีของเย็นแก้วน้ำมันเย็นขวดน้ำเย็นสมมติหิมะตกเนาะหิมะตกแล้วก็เราจับลูกบิดประตูลูกบิดประตูเย็นมากเนี่ยใช้คำว่าชากาวอยชากาวอยได้เหมือนกันหรือใช้เรียกคนเย็นชาอ๋อ진짜 차가운 사람이야 엄청 차가워เย็นชามากได้ ถัดไปสิ똑똑해요ฉลาด เชื่อมเสียงนะ똑똑해요 똑똑해요มีความฉลาดหลักแหลมหัวดี똑똑해요แต่ตรงข้ามบ้างมงช่องเหี่ยวมงช่องเหี่ยวเขียนว่ามันไม่เชิงไปโง่ทีเดียวมันเชิงแบบเหม่อก็ได้มีเชิงแบบเออบ้างไม่รู้เรื่องบ้างไม่ทันคนบ้างได้เหมือนกันนะคะมงช่องเหี่ยวบางทีคำนี้ไม่ได้ใช้ด่าแบบจริงจังด้วยนะใช้คำแบบแซวเพื่อนก็ได้โอ้อมช่องมงช่องเอมงช่องเอได้มงช่องอ่ะได้เป็นการแบบหยอกแบบกัดกัดกัดเฉยๆไม่เชิงด่าต้องดูว่าใช้ภาษากันซีเรียสขนาดไหนถ้าแบบในสถานการณ์แบบจริงจังมาแล้วบอกมงช่องเออย่างเงี้ย <laughs> ก็คือด่าอยู่นะคะเลือกใช้เด้อ ถัดมา부지런해요 부지런해요แปลว่าขยัน ใช้ชีวิตแบบตื่นเช้ามาออกกำลังกายไปใส่บาตรมานั่งสมาธิต่ออ่านหนังสือต่อจนถึงเที่ยงนะคะทำสรุปตอนบ่ายอ่านหนังสือเล่มใหม่อีกอุ้ย부지런해요คนเกาหลีเขาจะบอกว่าคนพวกนี้เขา열심히 살아요แปลว่าขยันใช้ชีวิตใช้ชีวิตแบบมีประสิทธิภาพ열심히 살아요 그죠? 저는เขียนเป็นคำถัดไปก็คือ게을러요 게을러요 แปลว่าขี้เกียจสันหลังยาวทำไมขี้เกียจขนาดนี้วะ 게을러요 게을러요 ใช้เรียกคนขี้เกียจเลยแบบ หนูขี้เกียจ 오늘은 너무 게을러요 หนูขี้เกียจมากเลยวันนี้ได้นะคะถัดมา 강해요 강해요 ใช้คำว่าแข็ง แข็งแรง หนักแน่น 엄청 강해 คนนี้แบบบึกบึนมากแข็งแรงมากหรือสภาวะจิตใจแข็งแกร่งได้เหมือนกัน강해요 약해요 คืออ่อนแอพูดถึงร่างกายก็ได้พูดถึงความคิดก็ได้พูดถึงประสิทธิภาพในการทำงานก็ได้저 사람이 엄청 약해 มันอ่อนมากมีจุดอ่อนเยอะแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถัดไปสิ편해요 편해요 แปลว่าสะดวกสบายสบายไปง่ายมาง่ายเสื้อผ้าใส่สบาย ผิวผ้านุ่มแบบนี้นะคะได้หมด편해요 ถัดมา불편해요 불ก็คือไม่ใช่ไหมก็คือไม่สะดวกเลยลำบากมากไม่สะดวกไปก็หูยากทางเป็นลูกรังแบบนี้불편해요หรือขึ้นรถเนี่ยต้องไปเบียดกับคนอื่น불편해요นะคะพอนึกภาพออกไหมนะ เวลาจำศัพท์จะจำอย่างเดียวนะต้องหาภาพจำหรือว่าดูซีรีส์หรือว่าฟังที่ไอดอลพูดแล้วเขาแบบโอ้ยเขาพูดอย่างนี้มันแบบนี้นี่นาหรือแบบ เวลาคนเกาหลีถามว่า내가 불편해เวลาเขาพูดว่า내가ฉันเนี่ย불편해ฉันไม่สะดวกสบายหรือเปล่าเวลาเขาถามแบบนี้นะแปลว่าเรารู้สึกไม่สะดวกใจที่จะอยู่กับเขาหรือเปล่าได้เหมือนกันแบบเจอหน้าเขาแล้วแบบไม่ชอบคนนี้เลยว่ะอันเนี้ยคือ저 사람이 엄청 불편해เขาแม่งไม่อยากอยู่เขาเลยอะคือเห็นหน้าเขาแล้วแบบจะอ้วกอะไรเงี้ยไม่ชอบเขาแบบนี้เวลาเขาถามว่า내가 불편해แกไม่ชอบฉันหรอฉันทำให้แกลำบากใจหรือเปล่าแบบนี้นะอุ๊ยเลิศคำนี้ใช้เป็นแล้วใช่ไหมถัดไป멋져요เท่ สุดยอดโคตรเท่โคตรคูลนะคะเก่งมากเลย멋져요 멋져요 사랑스러워요คำนี้แปลว่าน่ารักคำนี้เขาใช้คำว่า사랑ใช่ไหมคะ스러워요อันนี้เป็นไวยากรณ์รูปแบบหนึ่งที่ให้ความหมายว่ามันน่าจุดๆใช้ได้แต่คำว่า사랑스러워요เข้ามาของเขาเองแปลว่าน่ารักน่าเอ็นดูน่าทนุถนอม ถ้าเป็น귀여워요จะเป็นน่ารักกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บแต่คำว่า사랑스러워요คือน่าดูแลน่าอบอุ้มอุ้มชูแบบนี้นะคะน่าทนุถนอมเนาะน่ารักถัดมา따뜻해요อบอุ่น อากาศกำลังอุ่นๆเลยค่ะพี่ใช่ไหมสมมติฤดูหนาวแล้วก็แดดเริ่มออกละหิมะเริ่มละลายเริ่มอุ่นละ따뜻해요 따뜻해요ใช้เรียกคนก็ได้따뜻한 사람คนอบอุ่นยังไงวะเป็นยังไงวะแบบดูแลอย่างเงี้ยเหรอแบบ ไม่ร้ายกับเราอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่รู้จริงเราออกไปทางร้ายหน่อย따뜻해요นะคะถัดมา시원해요เย็นสบาย เย็นลมชิวหรือถ้าบอกว่าอม속이 시원해แปลว่าสะใจก็ได้สมมติมีใครไปแก้แค้นให้เราแบบคนนี้แบบนิสัยไม่ดีเรารู้อยู่แล้วแล้วคนเขาโดนกรรมตัวเองตามสนองเขาบอกอ๋อ시원하다เนี่ย สะใจมากนะคะถัดไป 맑아요 แจ่มใส ใสก็ได้น้ำใสก็ได้ อากาศแจ่มใสก็ได้ท้องฟ้าไม่มืดครึ้มก็ได้นะคะ 맑아요 ได้หมด ถัดไปซิ 흐려요 แปลว่าอะไรขุ่นๆมัวๆนะมันดูหมองๆไหมนะคะน้ำมันขุ่นๆป้าฝนเพิ่งตกเนี่ยคือเนี่ยอย่างวีคที่แล้วเข็มจะไปเที่ยวน้ำตกอยากจะไปน้ำตกมากแล้วน้ำแดง ที่สุดนะคะ흐려요ได้อากาศขุ่นมัว흐려요นะคะถัดไปสิ 건조해요 건조해요 คือแบบอากาศมันแห้ง แบบผ้าแห้งก็ได้ผิวแห้งก็ได้อากาศแห้งเวลาเธอไปเกาหลีใช่ไหมมันก็ต้องมีไอ้ที่เครื่องทำไอน้ำอันนั้นแหละต้องใช้ไม่งั้นผิวเธอจะแตก นะคะให้มา축축해요แปลว่าเปียก ฉ่ำ ถ้าเขาบอกว่าผิว축축해요แปลว่าผิวฉ่ำน้ำผิวอุ้มน้ำแบบนี้เอา참 축축해นั่นแหละอันเดียวกันนะคะ달콤해요มีความหวานฉ่ำไปกินเข้าไปแล้วแบบอู้หวานมากบอกน้ำตาลน้อยเขาใส่น้ำตาลร้อยอย่างเงี้ยอ่ะ หวานฉ่ำ달콤해요ถัดมา시큼해요 시큼해요คนเกาหลีจะชอบรสนี้มากคนเกาหลีชอบกินอะไรเปรี้ยวๆยำส้มโอ ยำส้มโอจะชอบมากเปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ시큼해요ถัดไป자랑스러워요 자랑스러워요는 뭐죠? น่าภาคภูมิใจ너 진짜 자랑스러워ฉันภูมิใจในตัวแกมากแกน่าภาคภูมิใจมากคำนี้ดี자랑스러워요คำว่า자랑นะมีอีกความหมายหนึ่งแปลว่าโอ้อวดก็ได้แบบเป็นไงมือถือใหม่โอ้โหนะครับ자랑해นะคะได้เหมือนกันถัดมา필요해요แปลว่าจำเป็นต้องการต้องมีสิ่งเนี้ยแล้วข้อสอบไอ้지우개ที่เป็นเทปเผื่อเทปพือ수정기เทปพือ수정 수정 테이프 수정 테이프เนี่ยนะที่เป็นเทปเนาะเวลาเข้าไปสอบ TOPIK อันเนี้ย필요해요จำเป็นต้องใช้นะคะพกไปด้วย ถัดมา똑같아요อุ้ยเหมือนกันปิ๊บนะคะหน้าเดียวกันลูกเป็นยังไงพ่อเป็นยังไงพ่อเป็นยังไงลูกเป็นยังไงนิสัยเดียวกันหน้าเดียวกัน똑같아요 똑같아요เหมือนกันเป๊ะเลยถัดมา같아요อันนี้เหมือนกัน มีความเหมือนกันอันเดียวกัน같아요ถัดไปสิ불필요해요แปลว่าไม่มีความจำเป็นเช่น설명할 불필요해요 설명할 필요가 없습니다ไม่มีความจำเป็น불필요해요ไม่จำเป็นนะคะแบบนี้เห็นไหมมาคู่กัน อุ้ยอันนี้เลิศคำนี้เขาใช้บ่อยมาก만만해요 만만해요แปลว่าง่ายดายแต่เมื่อไหร่ที่คำว่า만만해요ใช้กับคน내가 만만해แปลว่าฉันดูง่ายเหรอแกจะทำอะไรกับฉันก็ได้เหรอแกจะสั่งให้ฉันทำนั่นทำนี่ได้เหรอแบบนี้내가 만만해ทำไมฉันมันดูกระจอกเหรอมันคือ feel นั้นเลยนะแกจะมาบอกให้ฉันแบบทำนั่นทำนี่ได้เหรอแบบนี้ แรงอยู่ 너 만만하잖아แกมันง่ายไงโอ้ย คุณพี่จะแรงเพื่ออะไรคะเนี่ยนะคะถัดมา조마조마해요 조마조마해요คือการกลัวหวาดหวั่นพรั่นพรึงรู้สึกแบบกังวลอยู่ในใจรู้สึกแบบสยองขวัญอยู่ในใจแบบนี้นะคะถัดไปสิ친해요 친해요สนิทกัน รู้จักกันที่เราบอกว่า 친한 친구 เพื่อนสนิทคำนี้แหละนะ 친해요 친해요 ทำมาสิ 예민해요 อันนี้ก็แรง 예민해요 เป็นการหวั่นไหวอ่อนไหวใจบางใจเบาใครพูดอะไรนิดก็ร้องไห้ใครพูดอะไรก็ร้องไห้คนเกาหลีเขาจะมีอยู่คำหนึ่งเขาเรียกว่า너무 예민한 거 아니야แกมันหวั่นไหวเกินไปป่ะวะเนี่ยสมมติเราพูดอะไรแรงแล้วเขากระทบกระเทือนใจเขาแล้วเขาร้องไห้เราจะด่าเขาว่าแกมันใจบางขนาดนี้มันหวั่นไหวขนาดนี้วะ มันอ่อนบางเปราะบางเกินไปเปล่าทั้งๆที่ตัวเองพูดผิดนะทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนผิดที่พูดจาไม่ดีนะเอ้ยมันมีการใช้แบบนี้ดังนั้นเขาจะมีกระแสตีกลับอยู่ช่วงนึงเนาะว่าแบบเราจะไปพูดคนอื่นว่าคนอื่นหวั่นไหวคนอื่นเปราะบางไม่ได้เราต้องจัดการตัวเองว่าเราต้องเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมกับผู้อื่นด้วยอย่างงี้ดังนั้นเวลามีใครถามเราว่า예민해요 너무 예민하는 거 아니야หล่อนพูดแรงจะตบปากพูดได้เลย <laughs> เล่าให้ฟังว่ามีการใช้เคสแบบนี้เนาะถัดมา친절해요 친절해요ใจดีอาจารย์ใจดีค่ะ친절해요รุ่นพี่คนนั้นใจดีค่ะ친절해요ได้หมดนะคะถัดไป간단해요แปลว่าง่ายแปลว่าง่ายแบบง่ายๆง่ายแบบ ไม่ซับซ้อนเส้นทางไปง่ายๆไม่ซับซ้อนหรือ간단하게 먹어요ก็กินอะไรง่ายๆแซนด์วิชกินนมไม่ได้กินอะไรซับซ้อนมากไม่ต้องมาตั้งโต๊ะซัมเกทัง ตั้งโต๊ะคิมบับชิจือะไรเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็กินง่ายๆกินแซนด์วิชสักอันก็พอแบบนี้นะคะถัดไป특별해요 특별해요 특별해요แปลว่าพิเศษ มากกว่าปกติ특별한 사람คนพิเศษของฉันของนี้ชิ้นนี้พิเศษนะหายากมากอุ๊ยแก้วน้ำอันนี้หายากมากพิเศษมากแบบนี้특별해요ถัดไป격해요รุนแรง ฉับไวมันเร็วด้วยมันแรงด้วยมันมีความรุนแรงมากสมมติเคยเห็นคนเขาเจาะไอ้ปืนปะตื้อนี่แหละ격해요รุนแรงมากแรงสะเทือนเยอะมากแล้วก็เร็วด้วยนะคะ ถัดไป조그만해요อุ้ยเล็กๆน้อยๆอันแค่นี้นะคะ조그만해요 조그만해요เอาไว้เรียกเด็กก็ได้ สมมติแล้วบางทีเห็นรุ่นน้องเห็นรุ่นน้องแบบโหปีนเกลียวมากแต่ก็เป็นแค่เด็กคนนึง조그만해นะคะเล็กๆเองโหปีนเกลียวน่าดูเลยอย่างงี้ถัดไป맞아요 맞아요แปลว่าถูกต้องก็ได้แปลว่าสัมผัสก็ได้แปลว่าสิ่งนี้ถูกแล้วเหมาะแล้วพอดีแล้วก็ได้หลายหลายอย่างนะคะแล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหน맞아요ถัดไปสิ틀려요ผิด ผิดเลย 틀려요ความหมายผิดตอบผิดทำงานผิดก็ได้ถัดไปสิ이상해요แปลกมากมีความแปลก <laughs> 이상해요มีความไม่ปกติมีความแบบงงๆ이상해요 다음 못생겨요 못생겨요ขี้เหร่เลยนะคะหน้าขี้เหร่เลย อันนี้ก็ไม่ต้องไปใช้นะจริงๆใช้กับคนก็ได้นะใช้กับของก็ได้นะคะ못생겨요 다음 굳어요 굳어요แปลว่ามันแข็งขึ้นเช่นมันจะมีสำนวนหนึ่งของเกาหลีที่เขาบอกว่าหลังจากที่ฝนตกแผ่นดินจะแข็งขึ้น เขาบอกว่า비 온 뒤에 땅이 굳어진 거예요แปลว่า เขาใช้คำว่า 굳어지다 แปลว่าแข็งขึ้น แต่คำว่า 굳어요 แปลว่าแข็ง เขาบอกว่าหลังจากที่ผู้คนเนี่ยประสบกับปัญหา ประสบกับเรื่องราว ต้องเจอกับเรื่องราวมากมายในชีวิต เหมือนฝนตกใส่ชีวิตเขา เจอกับเรื่องเศร้าอย่างเงี้ย แผ่นดินเขาจะแข็งขึ้น นั่นแปลว่ารากฐานของเขา การใช้ชีวิตเขาจะเก่งขึ้น แข็งแรงขึ้น ฉลาดหลักแหลมมากขึ้น เลือกใช้ในสิ่งที่มันดีขึ้นแบบนี้นะคะ เขาก็ใช้กับในสำนวนแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งคำว่าแข็งเนี้ยแปลว่าแข็งจากนุ่มๆแข็งขึ้น เหมือนเราต้มไข่ไข่แข็งขึ้น 굳어져요 굳어요 มันแข็งมากขึ้นได้ค่ะ ถัดมา 훌륭해요 ยอดเยี่ยม ดีเลิศประเสริฐ ถ้าเราชมใครบางคนว่า 훌륭해요 มันแปลได้มากกว่าคำว่าดี คำว่ายอดเยี่ยมนะ แปลว่าเลิศประเสริฐแบบนี้นะอุ้ยสุดยอดมาก ไม่เคยเห็นใครแบบนี้น่าดีเห็นที 훌륭해요 ถัดมา 어색해요 อันนี้ใช้บ่อย ไม่เป็นธรรมชาติเลย สมมุติเราขึ้น เพื่อนก็เพื่อนไปรายงานหน้าห้อง เพื่อนก็เพื่อนกลุ่มเดิม อาจารย์ก็อาจารย์คนเดิม อยู่กันมา 3-4 ปี แต่ออกไปรายงานหน้าห้องรู้สึกว่า 오늘진짜어색해요 แบบมันแปลกๆ มันทำตัวไม่ถูก ไม่เป็นธรรมชาติ แต่เพื่อนกลุ่มเดิมนะ รู้จักกันมา 3 ปีแล้วแต่ยังเขินอยู่ 어색해요 นะคะ หรือบรรยากาศมัน 어색해요 มันแบบแปลกๆ กระอักกระอ่วนทำตัวไม่ถูกว่ะ 어색해요 ค่ะ ถัดมา 자연스러워요 แปลว่าเป็นไปอย่างธรรมชาติ 자연스러워요 สมมติจะไปจีบใครแล้วแบบเลยไม่จีบแล้วเข้าไปหาเขาแบบเนียนๆ 자연스러워요 ได้ค่ะ หรืออุ้ยเธอแต่งหน้าธรรมชาติมากเลยอะแต่งเหมือนไม่แต่งตื่นมาเป็นอย่างนี้เลยป่ะ 자연스러워요 คำเดียวกัน 자연스러워요 ถัดมา 힘들어요 คำนี้ถ้าแปลตรงๆแปลว่าลำบากเนาะลำบากใจได้ลำบากร่างกายได้ งานเยอะมากรู้สึกลำบาก 힘들어요 ได้ค่ะ ถัดมา 가난해요 แปลว่ายากจนเนาะข้นแค้นไม่ต้องผ่านไปถัดมา 비슷해요 비슷해 เทออกเสียงเทนะ 비슷해요 มันคล้ายๆกันนะคุณพี่ มันไม่ได้เหมือนเป๊ะหรอกนะ แต่มันดูแล้วมันคล้ายๆว่ะ 비슷해요 비슷해요 คล้ายกัน โอเคค่ะทุกคน และนี่คือ 100 คำกริยาที่เข็มเอามาฝาก อย่าลืมจดลงสมุดนะ แล้วก็เข็มพยายามจะนึกตัวอย่างที่ใช้บ่อยๆในทุกๆคำนะคะนะคะนะคะคืออะไรวะนะคะ เวลาทุกคนนึกหรือจำหรือใช้เนี่ยจะได้นึกออกว่าอ๋อคำนี้มันใช้ในสถานการณ์แบบนี้ได้ หรือถ้าจะเอาจำได้นะ มีเพื่อนบอกเข็มว่าเขาจำคำศัพท์คู่กับรูป เวลาเขานึกรูปออกมาเนี่ยเขาก็จะจำคำศัพท์ได้แบบนี้ ลองดูนะ ใครที่บอกเข็มว่าจำคำศัพท์ไม่ค่อยได้ ลองใช้หลายๆเทคนิค เจอบ่อยๆ คัดบ่อยๆ อาจจะใช้รูปประกอบด้วยช่วยได้มากๆค่ะ ใครต้องการคำศัพท์เซตไหนอีก หรือต้องการให้เข็มเอาเนื้อหาอะไรมาฝาก อย่าลืมคอมเมนต์บอกเข็มใต้คลิปนะคะ วันนี้เข็มไปแล้ว ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เข็มแล้วก็น้องๆแก๊งป้าเข็มจะทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะทุกคน 감사합니다 เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว 안녕 เฮ้ย